สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามีรถตู้เล็กเคคาครับนะมาชี้เป้ากัน แล้วนะครับนะสำหรับใครที่ชื่นชอบใน ความเล็กแล้วก็กระทัดรัดนะครับนะ ในรถเล็กเคคาครับนะช่องเรานี่จะมีมานำเสนอกันให้เรื่อยๆครับฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะ ลองมาดูรายละเอียดรถวันนี้ครับคันนี้เป็น Daihatsu ครับ เอส สองร้อยยี่สิบ วี นะครับนะคันนี้เป็นรถ ทะเบียนป้ายดำนะครับนะเป็นรถนั่งครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นตัว หกร้อยหกสิบ ซีซี นะครับเกียร์ออโต้ครับขับขี่ง่ายสบายครับนะคล่องตัวด้วยครับหาที่จอดก็ง่ายนะ คันนี้ จะไม่แพงเท่ากับคันที่แล้วนะที่ผมลงไว้ในช่องครับจะเป็นตัวที่เป็น หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ครับคันนั้นก็จะราคา ขึ้นไปถึง สี่แสน นะครับนะก็แล้วแต่สภาพด้วยนะครับนะว่าจะเป็นแบบไหนนะครับนะบางรุ่นนี่ก็อาจจะถูกจะแพงก็อยู่ที่เครื่องยนต์แล้วก็ รายละเอียดต่างๆครับนะ อุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆด้วยนะครับนะอันนี้ก็ จะไม่เท่ากันครับขึ้นอยู่กับ ของแต่งต่างๆนะครับแล้วก็สภาพนะรถเก่าใช้แล้วนี่จะราคาไม่มาตรฐาน เหมือนกันทุกคันนะครับนะเพราะว่าต่อให้เป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยแต่ว่าบางคันสภาพเก่าใหม่นี่มันต่างกันก็ราคาต่างกันได้ครับ อันนี้ก็ฮะก็ให้ข้อมูลไว้ครับสำหรับในการตัดสินใจนะครับ รถคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าครับนะมีเซ็นทรัลล็อกครับภาษีไม่ขาดครับเอกสารพร้อมโอนนะครับ รถอยู่แถวกาญจนาภิเษกครับใกล้เดอะมอลล์บางแคครับคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก็เป็นรถนั่งครับภายในก็จะมีเบาะได้นะ เออถ้าเป็นรถตู้บรรทุกนี่จะเป็นป้ายเขียวก็จะไม่มีเบาะครับ แนวนั้นก็อาจจะราคาถูกกว่านี้นะถ้าว่าเป็นรถตู้นะครับ แต่คันนี้ว่าเป็นรถนั่งครับก็ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนะเพราะว่า จัดอยู่ในประเภทรถนำเข้านะเห็นรถเล็กๆแบบนี้บางคนไม่เข้าใจครับว่าทำไมมันแพงครับ นะ ก็ลองดูแล้วกันครับผมเจอก็นำมาชี้เป้าให้ครับเผื่อใครหาแนวนี้อยู่อยากจะได้เอาไปใช้งานซื้อไว้ให้ลูกให้หลานให้ภรรยาขับไป ขับขี่ จ่ายตลาดไปโรงเรียนอะไรได้หมดนะครับนะรถเล็กๆแบบนี้ขึ้นทางด่วนได้นะครับก็ลองดูแล้วกัน ช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ Facebook เจ้าของรถไว้ด้านล่างคลิปครับผมทิ้งไว้ให้ในนั้นครับแล้วก็มี เบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยครับหาลิงก์ไม่เจอ ก็จะอยู่มุมล่างขวามือครับจะมีลูกศรชี้ลงเล็กๆนะครับนะถ้าดูทางโทรศัพท์นะครับกดตรงนั้นมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาครับก็กดเข้าไปนะครับลองดูแล้วกัน โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ